สวัสดีครับกลับพบกับ Porjai Rider กันอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็อยู่กับเจ้าตัว Harley Davidson นะครับ Nightster 975 น้องใหม่ล่าสุดของทางค่าย Harley เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนี้นะฮะน่าจะราวๆช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาในปี 2565 นี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ 975 cc นะครับเป็นรุ่น เล็กที่สุดนะครับในบล็อกเครื่องยนต์ Revolution นะครับ รูปลักษณ์รูปทรงต่างๆก็ เราเคยได้ทำการรีวิวกันไปแล้วนะครับก็ลองไปติดตามรับชมอีกครั้งกันดูได้นะครับคลิปก่อนๆหน้านี้ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวรถเนี่ยหลังจากที่ผมได้ไปทดลองขี่มานะผมรู้สึกว่ารถเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างขี่ง่ายแล้วก็นั่งสบายมากด้วยท่านั่งต่างๆนะครับเป็นแบบอารมณ์ประมาณ mid control นะครับองศาแฮนด์ต่างๆแล้วก็เรื่องการ control รถต่างๆนะครับด้วยความที่มันเป็นล้อหน้าขนาด19นิ้วนะฮะข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับขี่ง่ายสบายมากๆออกเดินทางออกทริปอะไรเนี่ยผมว่า เพียงพอนะครับแล้วก็พละกำลังของเขาเนี่ยเครื่องยนต์ Revolution Max 975cc เนี่ยก็เพียงพอมากๆครับการเดินทางเพราะว่าที่สำคัญเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยเขามีโหมดการขี่มาด้วยนะครับต้องบอกว่าเหลือเฟือแล้วก็เพียงพอมากๆครับกับการใช้งานนะฮะส่วนของเรื่องของราคานะครับเจ้าตัวนี้นะฮะราคาสวยงามมากนะครับเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ 641,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกับเจ้าสีดำคันนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นสีก็เพิ่มอีก 4,000 บาทก็เป็น 645,000 บาทนั่นเองครับราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่สนใจนะครับกับรถ Harley Davidson เริ่มต้นเนี่ยบอกเลยว่า สามารถเอื้อมถึงแล้วก็จับต้องได้แน่ๆครับ สำหรับในวันนี้นะฮะคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คงไม่พ้นแหละครับผมกับเจ้าตัวรถ Nightster 975 คันนี้เนาะซึ่งเปิดตัวไปแล้วแต่ แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับบนท้องถนนเราเนี่ยเกิดจากอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันครับก็ต้องบอกแบบนี้กันนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้ไปทำการทดลองขับขี่มาละ รู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ย มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับกับเจ้าตัวรถ Nightster 975 คันนี้ปัญหาหลักๆเลยก็คือ ขี่ๆไปอยู่เนี่ยดับกลางอากาศนะครับ แล้วก็ปัญหาที่พบก็คือจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเนี่ย แบตเตอรี่หมดครับสตาร์ทไม่ติดนะฮะก็ ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ ทางศูนย์เนี่ยก็มีการปล่อยรถคันนี้ออกไปกับสู่ลูกค้าไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เจอปัญหาก็คือจอดทิ้งไว้เนี่ยประมาณ1วัน2วัน3วันเนี่ยโดยประมาณเนี่ยประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะ เอารถมาใช้เนี่ยรถสตาร์ทไม่ติดต้องชาร์จแบต แล้วก็กลับมาสตาร์ทติดพอสตาร์ทติดเสร็จ ขี่ออกไปได้สักพัก รถดับกลางอากาศบ้าง จอดบ้างแล้วก็มาสตาร์ทอีกก็ไม่ติดนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นมานะครับกับเจ้าตัว Nightster 975 คันนี้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยอาจจะทำให้เห็นว่า ยังไม่มีใครที่จะ นำมาใช้ขี่ในชีวิตประจำวันด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็ได้มีการค้นหาสาเหตุกันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ก็ ทางทีมช่างก็วิเคราะห์ ต่างๆนานานะครับว่าน่าจะเป็นที่แบตน่าจะเป็นที่ตัวเก็บประจุไฟหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จนได้มาพบว่า ปัญหาหลักๆเนี่ยเกิดที่บริเวณประกับแฮนด์นะครับ ก็คือบริเวณเจ้าตัว สวิตช์นี่แหละครับสวิตช์ปิดเปิดสตาร์ทเนี่ย มีปัญหานะฮะผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับ ว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าพบปัญหาแล้วว่ามันเกิดจากปัญหาตัวประกับตรงแฮนด์นี่แหละครับประกับสวิตช์เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ว่า ปิดแล้วไฟไม่ถูกปิดไม่ถูกตัดด้วยนะฮะก็เกิดทำให้ไฟเนี่ยในระบบมันถูกเลี้ยงถูกใช้อยู่ตลอดเวลาทำให้แบตนั้นหมดไปนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ยังไม่มีการแก้ไขนะ แต่ว่าทางทีมช่างเนี่ยได้มีการ แจ้งปัญหานี้ไปที่ทาง Harley Davidson ใหญ่แล้วนะครับ ศูนย์ใหญ่ของเขานะฮะว่ามันเกิดปัญหานี้แล้วก็ทาง Harley เนี่ยได้รับทราบแล้วนะครับว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรณตอนนี้นี่รถใหม่แทบจะยังไม่มีมันลงอีกเลยนะครับ นอกจากที่มีการเปิดตัวไปแล้ว แล้วมีรถนำเข้าศูนย์มาเนี่ยมีจำนวนไม่ประมาณกี่คันหรอกครับ 2-3 คันอะไรประมาณนี้นะนี่ก็เป็นรถ test นะฮะ ก็แจ้งไปแล้วนะครับ ลูกค้าที่เอาไปใช้ก็เจอปัญหาเดียวกันนะครับ ก็เลยต้องบอกว่าชะลอการใช้งานไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็คือทาง Harley Davidson เนี่ยก็รับทราบปัญหาแล้วก็สาเหตุของมันแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ เคลมนะครับ แก้ไขปัญหาระบบซอฟต์แวร์อื่น ๆ ด้วย แล้วก็แก้ไขปัญหาเจ้าตัวประกับนี้ด้วยนะครับ ก็ทำเรื่องส่งไปแล้วนะฮะก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ นี่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่ง ที่ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ กับรถรุ่นใหม่ๆของทางค่ายฮาร์ลีย์แต่ใช่ว่ารถทุกค่ายทุกคันจะไม่มีปัญหานะครับ แต่เนี้ยเรารู้แล้วเราทราบปัญหาแล้วเราก็ทำการแจ้งเข้าไปแล้ว ก็เป็นอยู่ในระหว่างการ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขปัญหานี้นะครับ ให้มันดีขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะให้แบบลูกค้าที่เขาได้รับรถไปเนี่ยสบายใจนะครับ ไม่กังวลใจมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคาดว่าน่าจะยังไม่มีศูนย์ไหนที่ส่งมอบรถไปกับให้ลูกค้านะครับ นอกจากที่ศูนย์ ที่ผมอยู่นี้นะฮะ ก็ เป็นเรื่องดีนะ ผมว่า เป็นเรื่องดีครับที่แบบเราได้รู้ปัญหาแล้วก็ได้มีการรับเรื่องแก้ไขอะไรต่างๆกันไปนะครับ ก็ โดยหลักปัญหาที่เกิดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้รอกันหน่อยครับ คนที่ชื่นชอบนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถแนวนี้ Nightster เครื่อง Revolution 975cc เนี่ยก็อดใจรอนิดนึงครับ ตอนนี้ก็มีกำลังแก้ไขปัญหากันอยู่นะครับ และอย่างก็คือตอนนี้เนี่ยทางโรงงานเองก็ยังไม่มีการส่งรถ คันนี้มาที่ dealer เพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่าเขารอแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ใครที่สนใจก็จองไว้ก่อนได้นะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับรถได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ก็ต้องบอกแบบนี้ฮะการที่ผมได้มา พูดคุย ถึงเรื่องปัญหาของเจ้าตัวรถเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าไม่มีการดราม่านะครับไม่มีการแบบจะมาโจมตีค่ายรถอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะขอให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจนะครับว่า รถทุกคันเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าปัญหาที่คุณเจอ ปัญหาที่เกิดเนี่ย ได้มีการรับเรื่องแล้วก็ได้มีการแบบแก้ไขได้ถูกจุดหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าปัญหารถทำไมสตาร์ทไม่ติดไปไล่มั่วอะไรไปหมดนะฮะแต่เนี้ย เขาเช็คแล้วว่ามันเป็นปัญหาจากตัวนี้เกือบทุกๆคันนะครับที่แบบ มาถึงมือ dealer นะครับเขาก็เช็คเรียบร้อยละ ก็ขอให้สบายใจไว้ได้นะครับก็อดใจรอหน่อยนะครับยังไม่แน่ใจว่าปัญหานี้จะแก้เสร็จ เมื่อไหร่นะฮะก็ติดตามรอตอนต่อไปแล้วกันเป็นรถที่ขี่ดีมากนะครับแต่ว่าก็มีการล็อกความเร็วนะ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มา ฝากไว้แล้วกันนะครับกับรถ Harley Davidson Nightster 975 คันนี้นะครับ ที่ทำไมไม่ค่อยมีเห็นในบนท้องถนนก็ปัญหาตามนี้ครับ ก็ชะลอไว้ก่อนโอเค ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ